สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็มาพบกับฟุก KRsmartCar ครับวันนี้ก็มีรถเข้ามาใหม่นะครับผมแล้วก็รถที่เข้ามาก่อนนี้แล้วนะครับผมวันนี้มีทั้งหมดสองคันด้วยกันนะครับก็คือเป็นกระบะตอนเดียวตู้เย็นนะครับผมที่หลายๆท่านกำลังตามหาอยู่ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าทางเหนือหรือว่าลูกค้าทางใต้ที่เคยคอมเมนต์เข้ามานะครับผมวันนี้ผมมีเป็นรถรุ่นปีใหม่ๆราคาแบบโดนใจโดนใจกันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คันแรกนี้ได้เลยนะครับผมก็คันนี้นะครับผมจะเป็น Isuzu D-Max All New หนึ่งจุดเก้า นะครับ เป็น หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบ นะครับผมก็คือได้โฉมค่อนข้างใหม่แล้วนะครับแล้วก็ คันนี้นะครับผมมาเปิดราคากันเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมถ้าหักราคาค่าตัวออกไปรถตอนเดียวตัวเปล่าๆแบบนี้ก็ราคาใกล้เคียงแบบนี้เลยนะครับ อ่าก็เข้ามาดูแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรา เปิดห้องเครื่องให้ดูก่อนเลยสำหรับคันแรกนี้ นะครับ รับรองว่าสวยถูกใจคุณลูกค้าอย่างแน่นอนอ่า ตัวรถเครื่องยนต์อะไรก็คือได้เดิมทั้งหมดเลยนะครับ นี่อันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับก็รุ่นนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าเขี้ยวยาวอยู่นะครับผมหรือว่าถ้ามีงบประมาณไงก็ไปแปลงหน้าเป็นตัวท็อปอะไรไปก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่าสำหรับเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับคันนี้ได้เดิมทั้งหมดเลยมีระบบเบรก เอ บี เอส ให้อะไรให้นะครับแล้วก็โครงสร้างนะครับ ได้ค่อนข้างเดิมทั้งหมดเลย ก็คือเดิมแหละนะครับผมรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะครับ มีเบรก เอ บี เอส มีอะไรให้นะครับผมรอยมาร์คเม็ดอาร์คจุดต่างๆนะครับอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับ พวกขาไฟพวกอะไรก็คือไม่มีรอยแตกรอยหักอะไรมาเลยนะครับได้เดิมจริงๆ อ่าแผ่นเพจเดิมโรงงานนะครับผมอยู่ทางด้านนี้นะครับแล้วก็ระบบเครื่องยนต์เกียร์กล้อง อี ซี ยู นะครับมีรับประกันให้อ่า ตัวไปถึงเฟืองท้ายด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับผมก็พวกระบบแอร์ไฟแบตเตอรี่ต่างๆก็มีรับประกันให้ตามที่บริษัทเรากำหนดนะครับ นี่แผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้งานนะครับ อ่าโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูในจุดอื่นกันต่อนะครับรถคันนี้ก็เลขไมล์ไม่เยอะนะครับผมแล้วก็ล้อยังเป็นล้อกระทะเดิมอยู่นะครับส่วนยางจะเป็นยางบิดโตนปียี่สิบสองนะครับ พร้อมใช้งานกันแบบยาวๆเลย อ่าแล้วก็มีไฟเลี้ยวมุมแก้มนะครับผม อ่าแล้วก็แวะมาดูภายในกันนะครับผมคันนี้ก็คือจะเป็น เอ่อเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับผมอันนี้พวกสีพวกอะไรก็คือได้ ค่อนข้างที่จะเดิมทั้งหมดนะครับผม ก็มีบ้างเป็นบางจุดนะครับผมที่ว่าเก็บสีเก็บอะไรมาให้นะครับผม เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ อ่าข้างในก็คือจะเป็นกระจก มือหมุนนะครับ ก็คือเป็นรุ่นเริ่มต้นของ หนึ่งพันเก้าร้อย สองพันยี่สิบ อ่าแต่ว่าเรื่องของระบบเกียร์เนี่ยก็คือจะได้เป็นหกเกียร์แล้วเรียบร้อยนะครับ มีธงลมมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับแล้วก็เปลี่ยนเครื่องเล่นอ่ามาให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนเรื่องเบาะนะครับผมที่ขาดไม่ได้เลยจะเป็นเบาะหนังอ่ารุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาจะให้เบาะหนังมาแล้วทั้งหมดนะครับ อ่ะโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของเรื่องเดี๋ยวพับเบาะให้ดู ก็คือของเดิมเนี่ยไม่มีติดรถมานะครับผมในเรื่องของบล็อกแม่แรงนะครับทางเราก็เลยทำการเบิกของใหม่มาให้เรียบร้อยนะครับ อ่าแล้วก็ดูตามขอบตามซอกประตูพวกเนี้ยนะครับผม ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ
คือราคาเนี้ยที่จริงอะแค่ตัวรถเปล่าๆเนี่ยแทบไม่ได้แล้วนะถ้าออกห้างป้ายแดงนี่คือแถมตู้เป็นตู้เย็นด้วยนะคุณฟุ๊ก
ใช่ครับ อ่าถ้าถ้าออกห้างป้ายแดงนี่คือ ต้องต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะ
เหยียบล้านนะ
ใช่ครับผมใช้เงินค่อนข้างเยอะนะครับที่ว่าจะต้องเสียค่าตู้อะไรพวกเนี้ยนะครับแต่นี้ก็คือได้มาแบบ ฟรีๆเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าหักราคาค่าตู้ไปนะครับผมเหลือราคารถตัวเปล่าในราคาเนี้ยก็ถ้าสมมติลงทุนยกลูกกระบะมาใส่ก็อีก งบประมาณไม่เท่าไหร่นะครับผมคุณลูกค้าก็จะได้ดีแม็กตอนเดียวในราคาที่ค่อนข้างถูกนะครับ อ่ะแล้ว
มาดูด้านล่างค่ะ
แล้วก็ช่วงล่างนะครับผมช่วงล่างนี้เขาก็เสริมแหนบมานิดนิดหน่อยนะครับผมอ่าเสริมแหนบมาให้ เพื่อที่ว่าจะต้องแบกน้ำหนักตู้ด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวต้องมีของแบบในตู้ด้วยอ่าแล้วก็ส่วนเรื่องล้อหลังเนี่ยจะเป็นล้อกระทะผ่านะครับผมล้อกระทะผ่าเพลาเดิม นะครับก็เป็นล้อขอบสิบห้า นะครับส่วนยาง ยางนี้เป็นยางปียี่สิบสามนะครับก็พร้อมใช้งานกันแบบยาวๆนะครับ
แล้วดูผิวตู้สิ ไม่มีร่องรอยเลยนะ
ใช่ครับอันนี้คือเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับผมนี่คุณลูกค้าก็ไปใช้งานกันแบบยาวๆเลย นะครับ
ปรับสภาพให้แบบดีเลยนะคะ
ใช่ครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างในตู้ด้านหลังกัน เปิดทีละข้างนะครับ
ความสูงประมาณเท่าไหร่ได้คะ
น่าจะประมาณ เมตรแปดสิบหรือสองเมตรประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราวัดให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่เรื่องตู้เนี่ยคือน่าจะเป็นขนาดมาตรฐานของโรงงานที่ว่าเขาติดตั้งให้อยู่แล้วนะครับเพราะส่วนใหญ่ก็จะเห็นขนาดประมาณเท่านี้นะครับที่รถเข้ามาในทุกๆคันที่ว่าเราเคยได้ขายรถตู้เย็นนะครับ แล้วจะเป็นระบบแอร์ด้านหลังนี่สภาพนี่คือค่อนข้างที่จะไหม้เลยนะครับ แล้วก็มีแปะสติกเกอร์แปะอะไรบอกนะครับผมจะเลี้ยงสินค้าไม่เกินเส้นตรงนี้ตรงนี้นะครับ
ราคาเท่าไหร่นะคะ
คันนี้ราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ
มีบวกค่าอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
ซื้อเงินสดจบได้ในราคานี้เลยนะครับผมไม่มีบวกค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มนะครับส่วนถ้าซื้อเงินผ่อนมีส่วนลดเพิ่มเติมให้อีกนะครับ นี่ แจ้งกันแบบชัดเจนครับผม
เดี๋ยวดูร่องรอยทางด้านนี้นิดนึงค่ะ
อ่าเรามาชมด้านนี้กันต่อ ก็คือ เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้คุณลูกค้าเอาไปก็คือใช้งานกันแบบยาวๆ อ่าล้อยางก็อยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้งานนะครับผมช่วงลงช่วงล่างชัสซีดูดีไม่มีสนิมนะครับ สภาพนี่คือเลี่ยมเลยอ่าพวกล้อยางอารมณ์อะไรก็มีให้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวคุณลูกค้าก็ลองดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ก็สำหรับทางด้านซ้ายนะครับผมเนี่ยพวกโครงสร้างพวกอะไรก็โอเคเลยนะครับ กระจกมือหมุนใช้งานได้ปกตินะครับผมแล้วถามว่าข้อดีของกระจกมือหมุนคืออะไรก็คือ ก็จะอยู่ไปแบบนี้นะครับผมตลอดแบบตลอดชีวิตเลยนะครับเดี๋ยว
นี่ดูดิน็อต ตัวดีนะเนี่ย
นี่ภายในก็สะอาดนะครับผมสปาภายในอะไรให้เรียบร้อยนะครับ
เขาบุหนังมาให้ด้วยนะคะ
ใช่ครับผมก็คือถ้าเป็นตอนเดียวรุ่นใหม่ๆนะก็คือบุจะบุพื้นมาให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ
อืม
แล้วก็ในเก๊ะก็จะมีในส่วนของเรื่อง คู่มือนะครับ มีคู่มือให้เรียบร้อยนี่ หมวดคู่มือมีครบนะครับ ก็จะมีเล่มใหญ่คู่มือการใช้รถนะครับผมแล้วก็พวกเล่มเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่ทางศูนย์เขาได้แถมมาให้นะครับ อ่าเนี่ยพวกเนี้ยนะครับผมนี้เป็นโบรชัวร์นะครับแล้วก็สมุดรับประกันนะครับผมแล้วก็คู่มือการใช้งาน
ครบ
อ่า
ทีนี้คุณฟุกสตาร์ทรถแล้วนะคะ
ใช่ครับผมก็คือพันเก้าเนี่ยข้อได้เปรียบก็คือเสียงเครื่องยนต์เนี่ยจะค่อนข้างที่จะเงียบนะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องเชื้อเพลิงก็จะค่อนข้างที่จะประหยัด นะครับผม อ่าแล้วก็ เครื่องเล่นนะครับผมเครื่องเล่นก็ อันนี้เขาเปลี่ยนเปลี่ยนไม่ใช่ของเดิมโรงงานนะครับผมก็เสียบ ยู เอส บี เสียบอะไรได้นะครับเล่นได้มากกว่าของเดิมโรงงานนิดหน่อยนะครับ
เปลี่ยนจอก็ได้นะคะ
ใช่ครับผมมีงบประมาณก็สามารถเนี่ยไปถอดตรงนี้ออกได้เลยนะครับแล้วก็เนี่ยถอดเบ้าข้างในออกนะครับแล้วก็เอาไปจอย Android ใส่มันจะพอดีเบ้านี้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องตัดต่อพันธุกรรมอะไรรถของเดิมนะครับ อ่าระบบแอร์ปรับ manual นะครับผม อ่าแล้วก็พวกเสียบช่องชาร์จไฟนะครับอะไรต่างๆอยู่ครบแล้วก็นี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของระบบแอร์ในตู้นะครับ
ถือว่าของใหม่เลยก็ว่าได้เนี่ย ถุงยังไม่ได้มีการแกะเลยนะคะ
ใช่ครับผม
ใช้งานได้หรือเปล่าคะคุณบุ๊ค
ใช้งานได้ปกตินะครับผมใช้งานได้ปกติเลย ก็เรื่องเกียร์นะครับผมก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาหก speed นะครับได้หกเกียร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
หัวเกียร์เดิมด้วยนะคะ
ใช่ครับผมแล้วก็คันนี้นะครับผมสำหรับเอ่อเลขไมล์นะครับผมก็อยู่ที่ หนึ่งแสนโลเท่านั้นนะครับรถปียี่สิบ นะครับ อ่าเท่านี้เลยนะครับผมเลขไมล์แท้แน่นอนแล้วก็กุญแจ เอ่อ ดอกธรรมดา ครบสองดอกแบบนี้นะครับ อ่าโอเคครับผมแล้วก็ฝ้าเพดานด้านบนนะครับผมก็อยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้งานนะครับผมด้านนี้รอยเจิมไม่มีนะครับด้านฝั่งด้านนี้ถุงหุ้มก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ในไฟหัวเก๋งก็ใช้งานได้ปกติ นะครับ
คัดเกต ไม่มีกลิ่นอับเลย
ใช่ครับผม
กอไม้ก็ไม่มีนะคะ
ใช่แล้วครับ อ่ะโอเคก็สำหรับวันนี้ก็มีกันเท่านี้นะครับผมก็เดี๋ยว ได้ไปดูคันถัดไปกันนะครับอ่ะครับแล้วก็มาต่อกันที่คันที่สองของวันนี้กันเลยนะครับผมคันนี้ก็จะเป็น Toyota Revo นะครับเครื่อง สองจุดสี่ ตัว J ก็คือเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับผมคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับก็เป็นโฉมเกือบๆสุดท้ายแล้วนะครับผมก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็นรุ่นใหม่นะครับหรือว่าถ้าพอมีงบประมาณเนี่ยสามารถไปแปลงหน้าอะไรก็ได้เลยนะครับผมไปใส่หน้า Rocco ใส่หน้า Z Edition หรือว่าหน้าตัวใหม่ก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่าคันนี้ก็อยู่ด้านหน้าแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราเปิดเครื่องยนต์ให้ดูกันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าด้านหน้านั้นรถ มีตำหนิอะไรมาหรือเปล่า นะครับคันนี้ ข้อพิเศษก็คือนี่เขาก็ใส่โช้คค้ำฝากระโปรงมาให้แล้วนะครับช่องเดิมเขาใส่มา มีเบรก เอ บี เอส นะครับผมที่เหลือก็คือเดิมๆนะครับฝากระโปรงอะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็น็อตฝาต้องมีรอยถอดแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าเขาใส่โช้คค้ำฝากระโปรงมานะครับ อ่าเครื่องยนต์เดิมๆนะครับผมแผ่นเพจ อยู่ที่เดิมนะครับ
โตโยต้าก็วิ่งดีนะ
ใช่ครับผมถ้าถ้าในแบบ บรรทุกน่ะถ้าให้แนะนำก็โตโยต้าก็คือกำลังเครื่องจะ ได้ดีกว่านะครับผมแต่ถ้าเรื่องของแต่ถ้าแบบรถลอยตัวไปแล้วเรื่องทางยาวๆก็ถ้าถามถึงความประหยัดก็ต้องทาง isuzu นะครับทีนี้ก็จะได้เป็นตัวเลือกของลูกค้าแหละนะครับ ว่าจะชอบไปในทางไหน อ่า อันนี้ก็พวกอันนี้ก็จะได้เป็นตู้ของ เอ็ม พี ซี นะครับคันนี้มาเปิดราคากันอยู่ที่ สามแส ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าหักราคาค่าตู้ไปเหลือรถตัวเปล่าก็ราคา เท่านี้เลยนะครับ ตอนเดียวปีสิบแปด อ่ะก็สำหรับล้อด้านหน้าจะเป็นกระทะเดิมนะครับผมยางบิดโตนพร้อมใช้งานนะครับ อ่าภายในฝั่งนี้นะครับผม อันนี้ก็จะได้เป็น กุญแจดอกรีโมทมาครบสองดอกแบบนี้นะครับ กระจกไฟฟ้ามีมาให้เรียบร้อย อ่าเดี๋ยวอันนี้ออกก่อน
เครื่องยนต์อะไรนะคะ
เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับผม สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ แล้วก็ตอนเดียว
พิเศษด้วยนะ
ใช่ครับผม
มีส่วนลดให้ด้วยนะคุณฟุก
อ่า คันนี้มีส่วนลดให้อีกด้วย
เท่าไหร่คะ
ก็สำหรับคันนี้นะครับ เอ่อ เมื่อกี้นี้แจ้งราคาไปเท่าไหร่เอ่ย
สามแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมซื้อเงินสดจบได้เลยไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ส่วนถ้าลูกค้าที่ซื้อเงินผ่อนนะครับผมส่วนลดเพิ่มเติมให้อีก สองหมื่น บาทนะครับ เหลือเพียง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณ หกพัน กว่าบาท โอ้ คุ้มนะ แล้วก็เรื่องการออกรถก็ ใช้เงินต่ำนะครับผม
ช่วงนี้ราคาร่วงจริงนะคะ
อ่า ใช่ครับผม ก็คือดาวต่ำ ผ่อน แบบต่ำๆ <laughs> นะครับ อะไรก็ดูถูกไปหมด อันนี้ก็จะเป็นตู้ก็คือเป็นสีขาวหมดเลยนะครับ ขนาดตู้ก็น่าจะพอๆกันนะครับผมสำหรับซองคันนี้
ช่วงล่างก็ดีนะ
อ่า ก็คือมีเสริมแนบนะครับผม แล้วก็พวก ชัสซีอะไรพวกนี้นะครับผมก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้งานนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวขัดล้างให้นะครับผมในวันที่คุณลูกค้ารับรถนะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองมาดูตู้ด้านในกันบ้าง
เหลือสองคันสุดท้ายแล้วนะคะ
ใช่แล้วครับผม เห็นว่ามีลูกค้าก็คือหากันเข้ามาเยอะนะครับ ตอนนี้เราก็เอ่อจับเข้ามาให้ทั้งสองแบรนด์นะครับผมให้ได้เป็นตัวเลือกกันนะครับ ถ้าแบรนด์ isuzu ก็ปีใหม่หน่อยนะครับผมอันนี้ก็ปีก็จะต่ำกว่านิดนึง แต่ว่าราคาก็คือจะไล่ๆกันนะครับผมก็คือตามแบรนด์แล้วก็ตามคศนะครับ อ่าสำหรับด้านในก็ประมาณนี้นะครับอันนี้เขาก็ใส่ม่านกั้นมาแล้วนะครับ ก็คือสภาพนี้คือยังอยู่ในสภาพที่ พร้อมใช้งานกันอีกยาวๆเลยนะครับ ไม่มีแตกหรือว่าบุบสลายตรงไหนไปเลยนะครับ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราลองดูรอบๆคันกันนะครับผมตรงคันนี้ก็จะมีตำหนิด้านท้ายนิดหน่อยที่ว่าตามพวกกันชนแล้วพวกนี้อาจจะแบบกระแทกหรืออะไรก็คือบุบตามอายุการใช้งานนะครับ อ่ะมาดูฝั่งนี้กัน
แต่ราคาแบบนี้อยู่ไม่นานหรอก
ใช่ครับผม ถ้าได้ออกสื่อแล้วก็ได้ราคาที่แบบ โดนใจแบบเนี้ยนะครับ รับรองได้ว่าคุณลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่เข้ามาแน่นอนนะครับ
นี่ก็เหมือนดั้มราคาไปแล้วนะ
ใช่
สามแสน
สามแสนจากสามแสนห้าซื้อผ่อนเหลือสามแสนสามหมื่นเก้าพันผ่อนอยู่ประมาณหกพันกว่าบาทตลอดอายุสัญญา
ห้า
โอ้โห ไม่ใช่ว่าผ่อนเริ่มต้น หกพัน แล้วไปมี เจ็ดพัน แปดพัน ที่หลังนะก็คือยาวๆนะครับเท่านี้ตลอดอายุสัญญา ก็มีเสริมแหนบให้นะครับผมนี้ก็หรือว่าคุณลูกค้าก็สามารถจะไปเปลี่ยนเป็นล้อกระทะหรืออะไรที่หลังก็ได้นะครับแต่ว่าล้อกระทะเดิมยางไซส์เนี้ยก็เอาอยู่ที่ว่าเขาเคยไปบรรทุกอะไรกันนะครับ
แล้วรถแบบนี้คุณฟูมีรับประกันเครื่องยนต์ให้ไหมคะ
มีรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล้อง อี ซี ยู เฟืองท้ายให้นะครับมีรับประกันให้เหมือนกันอ่า คุณลูกค้าก็คือออกไปนี่ก็ใช้งานคือเติมมันขับได้อย่างเดียวเลยนะครับผมอย่างอื่นก็ไม่ต้องห่วงนะครับ อ่าภายในก็จะเป็นเบาะหนังทั้งหมดนะครับด้านหลังก็มี แม่แรงให้ด้านโน้นก็จะมีเป็นถุงเครื่องมือให้นะครับแม่แรงอยู่ด้านนี้ อ่าแล้วก็ด้านโน้นจะมีถุงเครื่องมือพวกบล็อกแม่แรงอะไรพวกนี้ นะครับ มีให้ครบ
ด้านหลังไม่มีเปื่อยไม่มียุ่ยนะคะ
ใช่ครับผมสภาพดีนะโอเคเลยแหละเพราะปกติแล้วถ้าถ้ารถ แบบใช้งานประมาณนี้ก็คือเขาจะใช้แบบรถจะดูติดโทรมแต่ว่าคันนี้ก็คือรถอยู่ในสภาพที่ดีมากๆเลยนะครับเนี่ยเบาะเบอร์อะไรไม่ไม่ขาดไม่อะไรเลย นะครับ อ่าแล้วก็
ร่องรอยน้อยมากค่ะ
คอนโซลด้านหน้านี่ แทบไม่มีรอยอะไรเลยนะครับ
เนี่ยและแอร์เขามาไวมากนะ
เนี่ยเปิดสตาร์ทปุ๊บนี่แอร์เย็นปั๊บเลย
เออ
นี่ขนาดรถจอดตากแดดนะ
ใช่ เป็นพักแล้วด้วยนะ
ใช่ครับ อ่าแล้วก็มีพวกคู่มืออะไรพวกเนี้ยนะครับผมเบื้องต้น ให้เรียบร้อยนะครับ ชอบอะเพราะว่าเนี่ยลองสังเกตดูนะครับน่าจะแบบไม่ค่อยได้ตั้งพระไม่ได้ตั้งโทรศัพท์ไม่ได้ตั้งอะไรกันเลยนะครับเนี่ยไม่มีร่องรอยใดๆเลยนะครับ อ่าแล้วก็เครื่องเล่นจะเป็นเครื่องเล่นวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับผมเสียบ ยู เอส บี เสียบอะไรได้หรือมีงบประมาณก็จะไปใส่จอ Android ก็ได้นะครับระบบแอร์ปรับ แมนนวลนะครับผมช่องเสียบชาร์จนะครับผมแล้วก็เป็นระบบเกี่ยวกับเรื่องของ
อ่ะลองเปิดเครื่อง
แอร์ด้านหลัง นะครับ นี่ก็เปิดปกตินะครับเปิดแล้วก็รอแป๊บหนึ่ง
ทางด้านนู้นนะพอหน้าเสร็จก็จะมี
ปุ่มละลายน้ำแข็งใช่ครับ
เครื่องละลายน้ำแข็งใช่ไหม
แต่ว่าเรื่องอุณหภูมิน่าจะเนี่ยลองเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นอุณหภูมิต่ำนะครับติดลบได้ถึง ยี่สิบสามจุด
โอ้โห
เก้า องศานะครับ
สมมติแช่น้ำไว้แป๊บเดียวน่าจะแข็ง
เดี๋ยวแข็งปัก <laughs> นะครับ
จริง เกียร์ค่ะ
เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาหกสปีด นะครับผม ก็คือก็คือเรื่องเรื่องตู้เนี่ยคือเขาจะค่อยๆเย็นลงไปเรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับผม อ่านี้เลขไมล์ก็อยู่ที่ประมาณสองแสนโลนะครับ อ่าก็คือเลขไมล์แท้ตามนี้เลยเยอะก็คือเยอะน้อยก็คือน้อย
ขอไม่กออย่างเดียวนะคะ
ใช่ครับ
เนี่ยสองแสนแต่ดูรถใช้ไม่ช้ำเลยนะคุณบุ๊ค
ใช่ครับผม
เลขไมล์มันวิ่งได้เป็นแบบล้านโลเลยนะ
ใช่ครับสำหรับโตต้านะ ก็คือถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายเช็คระยะเข้าศูนย์ตามตามระยะรับรองว่ายังไงก็ไม่พังนะครับผมขับดูน้ำดูน้ำมันเครื่องพวกเนี้ยนะครับ อยู่ได้เป็นล้านกิโล อ่ะแล้วก็
กล้องหน้าด้วยค่ะ
อ่านี้ไม่มีกล้องให้นะครับผมเจ้าเนื้อเขาติดตั้งมานะครับ อันนี้ก็ยกให้ไปเลย ใช้ได้ไม่ได้ก็อันนี้คุณลูกค้าก็ลองไปใช้กันดู
ได้อยู่แล้วนะคะ ทางร้านต้องเช็คให้อยู่แล้วนี่เป็นมุกนะ
อ่า
ใช้ไม่ได้ถอดออกอย่างเดียว ถอดออกให้ใครเอ่ย
ก็ถอดแล้วก็ทิ้งไปถ้ามันใช้ไม่ได้นะครับแต่ถ้าใช้ได้ก็ถอดออกมาเก็บไว้ใช้เอง
เออ เออ
อ่ะก็ฝ้าเพดานนะครับผมก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้งานนะครับ ก็อาจจะมีแบบเป็นขุยๆบ้างตามตามกาลเวลาที่ว่าได้ใช้งานกันนะครับ อันนี้ก็ถ้าแบบสปาบ่อยๆมีเวลาทำเรื่อยๆก็เดี๋ยวก็จะเหมือนใหม่ในที่สุดนะครับ
อืม
เพราะว่า
กว้างด้วยนะ
ใช่ครับผมเพราะว่ารถรถตู้เย็นพวกนี้นะครับผมถ้าเราแบบเออแบบรักรถก็เวลาไปรอลงของหรือว่ารอคิวขึ้นของเนี่ยเราก็นั่งเช็ดนั่งถูไปเรื่อยๆนะครับ
นั่งสบายไหม
สบายนะ นี่นี่นี่คือปรับ ปรับแบบสุดๆเลยมันก็ก็คือถ้าแบบระหว่างรอก็นอนได้ประมาณเนี้ยนะครับ แต่ถ้าขับจริงๆอ่ะก็จะปรับอยู่ประมาณนี้นะครับเนี่ยคือใส่เกียร์ได้ปกตินะครับ ประมาณนี้ ก็คือยังมีช่องข้างหลังเหลืออยู่นะครับ ว่าวางของวางอะไรได้อีกนิดหน่อยนะครับก็คือในเวทรถตอนเดียวก็ถือว่ามีขนาดที่กว้างพอสมควรนะครับ
ก็ตอบโจทย์
ใช่ครับผมไม่อึดอัดแล้วก็ไม่แคบจนเกินไปนะครับ
ฝากไว้ด้วยนะคะ สองคันนี้เนาะ
ใช่ครับผมอ่าแล้วก็เมื่อกี้เนี้ยตู้เย็นทำงานได้เร็วมากเลยนะ จากที่เรารีวิวกันเมื่อกี้แป๊บเดียวเหลือจาก สามสิบ กว่าก็เหลือ ยี่สิบกว่าองศาแล้วแต่พอดีปิดตู้ไปแล้วนะครับ ก็มาสรุปกันนะครับผมก็สำหรับ Revo คันนี้นะครับ เครื่อง สองจุดสี่ ตัว J ปี สองพันสิบแปด นะครับผมราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นตอนเดียวตู้เย็นสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมส่วนคันด้านข้างนี้นะครับผมเป็น Isuzu D-Max All New หนึ่งจุดเก้า นะครับ ปี สองพันยี่สิบ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมสนใจเป็นคันไหนก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ KRsmartCar ครับ ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยครับผมแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับในคลิปถัดไปว่าจะมีรถอะไรมาให้ชมกันก็ติดตามไปด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ